สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนแอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้นโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งบางพื้นที่ส่วนมากเน้นในส่วนของจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายจังหวัดหนองบัวชมภูจังหวัดอุดรธานีจังหวัดบึงกาฬชัยภูมิโคราชจ้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงกายิประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่แปดมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับทราบกันจ้าเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบฮอดมื้อนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด เนาะเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นสำหรับพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมากมีสองจังหวัดได้แก่เลยและชัยภูมิคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า